ลูกสาว พิมพลอย อะไรอ่ะไหนให้มาอะไรให้ป๊าดูหน่อยสิ อะไรอ่ะลูกไหนให้ป๊าดูไปหยิบมาดู ไปหยิบมาดูหยิบให้ป๊าหน่อยลูก ไหนป๊าดูหน่อย ของใครของหนูอ่ะลูก เอ๊ะอันนี้อะไรเนี่ยของลูกเหรอ อ๋อ เอาที่แปะหัวเหรอลูก ฮะแม่แลบลิ้น แม่แลบลิ้นลูกแม่แลบลิ้น
นี่ทุกคน มีพิรุธขนาดเนี้ยบอกมาเลยเถอะว่ามีอะไรกันนะ
คนสวย อาหมวยน้อย คนสวยป๊าป๊านะเนี่ย